อะไรนะ โอ้โห โอ้โห ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผม TX Bonball นะฮะ วันนี้อยู่กับเรือปีออสเวลิเคียนะครับ หรือว่า RF Shark ปีออสเวลิเคียนั่นเอง หรือถ้าเรียกสั้นๆก็คือ Peter the Great นะครับ ลำนี้นะฮะ วันนี้ผมจะมาจัดเซตจีน เซตขวัญใจวัยรุ่นจีนซะหน่อย เป็น YJ 21 อีกแล้ว สแปมอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ HPJ 45 YU7 แล้วก็ HWHH 300 มม นะ AA ปืนกลเป็น 1130 แล้วก็จรวดเป็น HQ นะครับ ฮอเป็นไคสิกนะมาดูกันว่าแต่ละอย่างเนี่ย แต่ละอย่างที่เรามีเนี่ย มันจะโหดแบบเป็นพี่จีนจ๋าได้หรือเปล่านะ ไปดูกันครับ ไปดูคำๆกันครับ ไปกัน อยู่ไหนกัน ปีออฟเวเคีย remodel มาเท่จริงๆนะ เดี๋ยวเจอลำใหม่ มอสโกรู้เรื่อง อะไรอากาศคืออะไร ด่านนี้สงสัยไม่ได้เกิดว่ะ ไม่ถอยไม่ถอย อยู่ไหนกันครับ ขอค่าหน่อย มาแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้ว เจอใครครับ ไปสิครับ ไปสิครับ เจอพี่จีนหน่อยมันล่า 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 ไม่ต้องเล็งเลย เจอพี่จีนหน่อยมันล่า เจอพี่จีนหน่อย เป็นไงล่ะ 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 โดนสดไปดิ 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 โอ้ย เจออะไรเนี่ย โผล่ขึ้นมาทำไม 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 ต้นสดไปเหรอ เฮ้ย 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 กระโดดได้ด้วย ยังไงวะเนี่ย ยังไงวะ อะ ดำไปแล้ว คนดำไปแล้ว สงสัยลืมว่าเราเป็นนักล่าเรือดำน้ำนะฮะ นะ เดี๋ยวจัดการอันนี้ก่อน เดี๋ยว ข้างหลังนี่เอาเรือ โอ้ย กันอีกด้วย ใจเย็นนะน้องพี่น้องนะ โอ้เอาเรื่องว่ะ เลดิกนี่เขาก็หนีมาถึงนี่เลยนะ อยู่ไหนกันหมดวะ ให้ฉันฆ่าแต่058ไหนหนีเราไม่ได้พ้นหรอก เราล็อกนายหมดแล้ว เราจะเจอเรือประจันบานอะ เธอไปไหนล่ะ อยู่ฆ่ากันแป๊บนึง เบะเข้าให้ ชิบหายละ มาดิ มา มาเอาปะล่ะเอาปะล่ะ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  ฉันชอบนะแบบเนี้ย สู้กับพี่ออสเวลิเกียคิดอะไรอยู่ โหเอ้ยคนสอง <laughs> น่าสงสารว่ะ มาโอ้ยเรือดำน้ำสองลำด้วยเอาไงดีฮะ เราต้องปกป้องฝั่งขวาหน่อยแล้ว ฝั่งเขาไม่มีแคนมาเรามีแคนสองคนนะ โอ้096ไปก่อนเลยดีกว่า หายละ โอ้ชิบหายละ อะไรวะหน้า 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 โอ้โห โอ้โห จะได้เกิดไหมเนี่ย เออคุยอะไรเขาคุยอิงกัน บ้าบอ ตัวลำเดิมมะเนี่ย อ้าว คุยง่ายๆฮะคุยง่ายๆ โอ้โหกูกดปั๊มเลือดรอเลยดีกว่า นี่สมน้ำหน้ามัน ว่าไงปิดแหมวาลิเกียมาเจอของจริงกับของปลอมหน่อยมา มา ไม่เคยโดนเซตจีนไปดิ อึ้ง ไม่เคยโดนเซตจีนถึงกับอึ้ง โดนเซตจีนไถไปดิ โดนเซตจีนไถไปดิรู้เรื่องบอกเลย สวัสดีเลยเซตจีน 2แล้วฮะ พี่จะปกป้องน้องเองน้อง ใครทำอะไรเองไม่ต้องห่วงพี่จะปกป้องเอง เปไม่ต้องห่วงพี่จะปกป้องเองน้องเองไอ้น้อน ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จะปกป้องนอนเอ็น เป็นไงโดนเซ็ตย่อไป ชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้โหเจ็บ ไปฮะเฮลิคอปเตอร์มีผลตอนนี้แหละ ชนะไม่ชนะก็อยู่ที่เฮลิคอปเตอร์นี่แหละนี่แหละ โอ้พอเราย่อด้วย หวัดดี เจ้าจะหนีไปไหน ยิงไปครับยิงไปยิงไป ยิงไป ยิงไป ยิง เอาละฮะกำลังจะจบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเอ้ยจะแตกก่อนมันปะเนี่ย สุดยอด เปรี้ยวไปเลยครับผมเก็บไป4ลำนะฮะ4-5เก็บยกแคนครับผมตบแคนไป1ที เฮ้ยโคตรแข็ง มาโอ้โหเราต้องป้องกันประจันบานฮะเดี๋ยวเราจะกันเรือ น้องเราให้มันแบบ เราจะกันเรือน้องเราให้นะฮะไม่รู้จะกันได้หรือเปล่าน้องในแคน ตอนนี้ตี้เรามา3คนนะกำลังสวย จัดการมา ยิงไปนะครับ ยิงไปจรวดเรากระสุนเราแม่นอยู่แล้วครับ ไป แคนไรอ่ะแคนไรอ่ะรู้จักเราเปล่า ไม่รู้จักแคนละไม่รู้จักเราแน่เลยเนี่ยโดนไม่ดีโดนไม่ดีสั่น สะเทือน สั่นสะเทือน อุ้ยโดนแล้ววะเนี่ยจันบานเหรอวะ ชิบหายแล้ว yamato ไอ้ห่านี่ก็ไม่แตกสักที หายแล้ว yamato missouri รอดไหมวะ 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 โอ้โห เกือบไม่รอด missouri เล่นเกือบพัง ไอ้บ้าเอ้ย ยิงแล้วเหรอ ยิงแล้วเหรอ เราแอบก่อน เราแอบก่อน โอ้ เจ็บ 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 โอ้ เจ็บ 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 14,000โอ้ ใครยิงอยู่วะนะ ซัมวอล สีซัมวอลปะจระเข้ฮะ เรือดำน้ำตรงโน้น ต้องรอเลือด กันยังไงดีเนี่ย ให้เดี๋ยวให้ โอเค เดี๋ยวให้ฝั่งนู้นเล่นนะฮะ เล่นแล้วสลับเกือบตาย ตึงอยู่นะ ว้าย โดนเครื่องบินไล่ฆ่า สมหน้า เกือบเอาตัวไม่รอด ดีนะ มีน้องๆมาช่วยทัน ก็อย่างที่เห็นกันไปนะฮะ <laughs> ฝีมือการสแปมของ เวลิเคียนั้นมันไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แต่ถ้าให้เลือกได้ก็คงเล่น CGX มากกว่านะ สำหรับลำนี้ราคา 11,000 ทองนะครับ ถามว่ายังเป็น เขาเรียกว่า High Performance อยู่ไหมนะฮะ เป็นเรือพิฆาตที่ cruiser ที่โหดอยู่ไหม ก็ยังโหดอยู่นะครับ เป็นเรือที่ทำ damage ระยะใกล้ได้แรงมาก ถ้าใช้อาวุธแบบโหดๆเลยนะ อันนี้ก็คือเซตจีนให้ลองเล่นเฉยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าผมจะจัดเซตเต็มแบบสุดโหดกระโดดจุดๆๆเลยนะฮะ <laughs> โอเค ยังไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ไปแล้วฮะทุกคนโชคดีเจอปืนครับผม สวัสดีครับ